สิบ บัญญัติจัดเต็มความมั่งคั่ง หนึ่ง Waiting is a waste of time การรอคอยทำให้เสียเวลา ไม่รอแต่ทำให้มันเกิดขึ้นเร็ว คุณต้องการเครื่องมือที่ถูกต้อง คุณต้องการเจตนารมณ์ คุณต้องการการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณสามารถเร่งสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นเร็วขึ้น สอง Every moment is now ทุกขณะคือสิ่งใหม่ Each moment คือความเป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลงแต่ละขณะ ในวินาทีนี้จงหลุดพ้นจากอดีต จงหลุดพ้นจากรูปแบบเก่านิสัยเก่าที่เหนี่ยวรั้งคุณจากการเติบโต และความสำเร็จที่คุณปรารถนา ทุกขณะเท่ากับการเริ่มต้นใหม่ได้ คุณต้องเชื่อว่าคุณเริ่มต้นใหม่ได้ วันนี้เป็นวันที่แตกต่างจากเมื่อวานนี้ไปแล้ว สาม Faith is Utter Positivity การเป็นบวกสูงสุด ความไว้ใจศรัทธาที่มาจากหัวใจของคุณ ศรัทธาที่ไม่สงสัยไม่กลัวไม่กังวล ไม่ว่ากับอะไรที่คุณพยายามเท่ากับต้องสำเร็จ ศรัทธาที่สงสัยกลัว กังวล ถ้าปล่อยให้เข้ามาได้เท่ากับกำหนดให้จิตมีปัญหาในอนาคต เท่ากับต้องดิ้นรน ลำบาก จงเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะได้สิ่งนั้นหรือสิ่งที่ดีกว่านั้น การคิดลบเป็นหน้าที่ของสมอง แต่การไว้ใจและศรัทธาเป็นหน้าที่ของหัวใจ ไม่ว่ากับอะไรที่คุณอยากได้มันต้องสำเร็จ สี่ Expect a miracle every day คาดหวังหนึ่งปาฏิหาริย์ทุกวัน คุณต้องมีศรัทธาว่า miracle และสิ่งดีที่ไม่คาดคิดสามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้ทุกวัน เมื่อคุณปลูกฝังจิตใจแบบนี้คุณหยุดขวางทางตัวเอง และอนุญาตให้สิ่งดีๆมาหาคุณได้ง่ายขึ้น Today is my miracle day. วันนี้เป็นวันแห่งปาฏิหาริย์ของฉัน ห้า Compassion is key. ความเมตตาคือกุญแจ ส่วนสำคัญของการเสกชีวิตที่คุณปรารถนา คือการแสดงความเมตตาต่อตัวเองและคนอื่นๆ จงมีจิตใจที่ให้การรับใช้และมอบคุณค่าดีๆให้คนอื่นๆ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณง่ายมาก หก You are not the victim. ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรคุณไม่ใช่เหยื่อ และคุณไม่ได้ถูกกักขังจากสถานการณ์ของตัวเอง คุณเป็นคนสร้างชีวิตของตัวเองและมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงมัน เวลาที่คุณปล่อยให้ความสงสัยครอบครองจิตใจคุณจะสูญเสีย อำนาจในการเสกการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นจึงดีที่สุดที่คุณจะไม่ตัดสินและไม่สงสัย คุณไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์ชีวิตคุณสามารถรับมือและจัดการกับมันได้ เจ็ด Sound equal Intelligent ถ้าไร้เสียงก็ไร้จิต เสียงที่แตกต่างจะสร้างสติปัญญาที่แตกต่างสร้างปัญญาประเภทต่างๆ เพื่อที่จะนำการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ก่อนอื่นคุณต้องเปลี่ยนความถี่ของเสียงภายในจิตของคุณเอง การเปลี่ยนความถี่เสียงในจิตของคุณ จริงๆแล้วเท่ากับคุณเปลี่ยนสติปัญญาของคุณ แปด Mind creates Matter จิตสร้างวัตถุ เสียงเป็นองค์ประกอบสำคัญของสสารและเป็นพื้นฐานของจักรวาล เสียงที่ถูกต้องที่ถูกใช้อย่างถูกวิธีในจิตของคุณ สามารถช่วยคุณนำวัตถุสิ่งของอะไรก็ได้ที่คุณต้องการเข้ามาสู่คุณได้ จิตสร้างเงินล้านได้ จิตสร้างร่างกายที่แข็งแรงได้ เก้า God is Love พระเจ้าคือความรัก การดำรงอยู่ของพระเจ้าแท้จริงคือความรักที่บริสุทธิ์ ปัญหาที่แท้จริงในโลกคือขาดความรัก และสรรพสิ่งทำงานได้เพราะความรัก ฉะนั้นจงใช้ความรักในการดำเนินชีวิตแล้วคุณจะเสกสิ่งที่ต้องการได้เร็ว สิบ You are God คุณคือพระเจ้า เนื่องจากว่าคุณรักและถูกรักและคุณคือความรัก คุณจึงมีความเป็นพระเจ้าในตัวคุณด้วยเช่นกัน จงจำไว้ว่า God is Love ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์วันชัยเรืองประชาวิทย์ ยังมีวิดีโอสาระความรู้สำหรับคุณนะครับ